สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับที่ดินถมแล้ว ติดถนนพหลโยธินซ้ายเชียงใหม่ลำปางครับ เนื้อที่ สิบสาม ไร่ สามสิบสามจุดสอง ตารางวา หน้ากว้าง เจ็ดสิบ เมตร ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท พิกัด ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ตรงข้ามบริษัทธาราอีซูซุสารภี ขายพร้อมอาคารสำนักงาน สาม ชั้น หนึ่งหลัง โรงจอดรถ สองหลัง ป้อมยาม หนึ่งหลัง น้ำไฟอุตสาหกรรม ฟรีค่าโอน สนใจติดต่อ inbox หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สี่ แปด ห้า ห้า แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเตือน ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆ และบ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ